สวัสดีสาวกเกม Destiny Girl ทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีข่าวสารจากเพจ Facebook ของเกม Destiny Girl มาประชาสัมพันธ์ให้เหล่าแฟนๆเกมนี้กันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ปี 2024 คุณจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบเกมด้วยบัญชี Facebook เพื่อให้คุณสามารถเล่นเกมได้ตามปกติ กรุณาเข้าสู่ระบบ Facebook เปลี่ยนเป็นใช้ผูกบัญชีอีเมลและรหัสผ่านโดยเร็วที่สุด ส่วนใครที่ผูกบัญชีอีเมลและสร้างรหัสผ่านก่อนวันที่ 1 มีนาคม
私が盗んだものは
2567 ก็จะได้เพชรมังกรคริสตัลไป 500 เพชรนะครับในกล่องจดหมาย
卑しき人に奪われたものも。
วิธีการผูกนะครับเข้ามาที่โปรไฟล์เกมของเรา แล้วกดที่ฟันเฟืองตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็หาคำว่าจัดการบัญชีผู้ใช้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จัดการบัญชีผู้ใช้แล้วก็ไปผูกบัญชีผูกบัญชี แล้วก็ผมก็ผูกที่เรียบร้อยนะผมผูกเป็นบัญชี แล้วก็ข้างล่างจะใส่รหัสผ่านสร้างรหัสผ่าน มันจะใส่อีเมลของเราไปก็ได้หรือว่าใส่อีเมลตัวอื่นก็ได้นะครับ ให้เราจำได้ แล้วก็สร้างรหัสผ่านที่เราเข้าใจแล้วก็เซฟเอาไว้นะครับเผื่อรหัสมันหายเราจำไม่ได้ ใครที่ยังไม่เปลี่ยนการผูกบัญชีรีบเปลี่ยนนะครับเผื่อถึงวันนั้นแล้วใครยังผูก Facebook นี่ข้อมูลหายเอานี่จบกันเลยนะครับ ผูกบัญชีอีเมลกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็เอาสิ่งข่าวสารเล็กๆน้อยๆเอามาประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆเหล่าเกมนี้นะครับ ทุกคนก็ไปทำตามกันด้วยนะครับ